「それもぼきわきしちゃうがせいこうが言わせたそれは一つのなさ」

I'm going to die. I'm going I'm going to die. I'm going I'm going to die. i สีดห้าそลาสกวปีกสีฟ้าปีกสีม่อยูเบมิลสุดย็ดกสิ่งเริ่มต้นทุสเริ

季節は薄なる窓の前への先への愛ないのあと蝉してはいから乱射して気持の視力がとくかえないこの君が

มาร้อนกันให้ทะลุลมลตไปเลย Keep it あるもの「椅子が見えなくなるものそれはそばにいるもといつも思い出して君の中にあるもの」「恋の中であることを恋は失敗なんだろう」「首を刺さり心を覆い夫婦をこじっ二人を越めてくれ」<music> hey you can't 地図を広げてどどれく「国際色のガラスでそれを奪い状況や破りしてた」「お母さあ、心の耳に開いた」「地下と岩を逃げるわばない」「おしょうを出してどこにもないさ」

มากครับ ให้ให้หายใจก่อนให้หายใจก่อนผมมี่คำถามผมมี่คำถามมากกว่าคนข้างหลังเอามันไงอ่ไปก่อนผมผมจำได้ว่าก่อนเขาอยู่ห้องอ่อไปกันไปก่อนไปกันสองคนนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวเรามาที่สี่สาวก่อนคนนี้ก่อนคนนี้ก่อนเริ่มคนแรกก่อนเรียนยหระดับอาวุธศพก็ไม่ใช่เรียนเราเขาลำบากกันขอแดงโอเคขอบคุณแม่เนก็คืออย่างนี้บางทีก็ไม่ทันไงเนี เขาลงหมวดไปหมดแล้วไม่แก่แล้วไงเออโอเคชื่ออะไรคะโอเครู้แล้วเดี๋ยวให้เราพูดก่อนเรู้แล้วครับโอเคชื่ออะไรคะค่ะค่ะเดซีชิงชีนะคะหรือที่ทุกคนรู้จักกันจีจี้หรือจอจอนั่นเองค่ะเออจอจอนะครับผมคนตอบอย่างนี้พี่จะพูดจะฝากก็ถ้ามีช่องทางการติดตามก็มีเพจมีเพจเฟซบุ๊กแล้วก็ยูทูบนะคะ K T T X X เกจากวันยูนะคะร้อง พวกอันนี้ซองโคเวอร์ต่างๆแล้วก็ไปตามงานที่วิ่งพิศเศษด้วยใครเจอก็เข้ามาทักทายเข้ามาคุยเล่นกันได้ด้วยนะคะขอบคุณแม่ครับน้องจอนะครับผมโอเคเขาตอ,อไปเลยจ้ะสวัสดีค่ะป๊อบมิโรียโกนะคะหรือเรียกว่าป๊อบสั้นๆได้เลยค่ะก็จะฝากเพจป๊อบมิเยโกนะคะแล้วก็ไอจีป๊อบสองสี่สามก็ คือปกติก็จะเข้างานอันนี้ซองบ่อยเหมือนกันก็ถ้าใครไปงานโกโกโร่เดินหน้าเจอกันได้เลยนะคะครับเจอกันมันเดินหน้าไปเฮ้ยนายเจ๋าเหรอก็บอกเจอกันได้เลยไงเอายเก่าไหนโฟกี้อะโคฟกี้ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอนอกจากนั้นก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีคเวอร์จากเพลงเนี้มาให้นะคะ ตำมในเพจด้วยค่ะไ้ไครับโอเคท่านต่อไป๊อปท่านก็ไปแล้วจะอันนี้ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยสวัสดีค่ะฟิวไนน์นะคะสามารถติดตามช่องทางการอ่าของพวกเอแล้วก็มีผลงานการสึกท่าค่ะผ่านทางเฟซบุ๊กแล้วก็ YouTube ค่ะก็คือพิมพ์ได้เลย F E E L N I G H T ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะได้เลยครับอกน้องใหม่ของเรานะครับ เออสุดท้ายดูดูสวยของคนอื่นเขาเลยมาเต็มแม่อยาอยาแซวนออยาแซวนอนะฮะสวัสดีค่ะวิวันนะคะก็เด๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นลูกหานเยอะจังปะขอโทษนะพี่คือพมมาองกัมมาเองผมาเองเป็นแบบพี่พที่เคยทำงานร่วมกันนะคะอยากขอเสียงปรบมือให้ทุกคนอีกรอบนึงพี่หลิวพี่ฟางพี่เนยพี่ไอาีวมาวมากล้วมาแล้วเแดนเตอร์ล้วมา แอร์บอร์ดนิดนึงมีเทแอร์บอร์ดนิดนึงนะแลตอนเห็นตอนเห็นสภาพอีเดนเซอร์เนี่ยลุกเดี๋ยวนะสตาร์บูลทั้งนั้นเลยนี่ยวเออเขาเรียกว่าสตาร์สูลสตาร์นี่ค่ะมีคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างนะคะค่ะไม่ต้องหลบค่ะไม่รู้จักเลยเนี่ยโอ๊บสตาร์สูลสตาร์ไม่ได้ต่ำเออเอาวันนี้ไม่ได้สตางค์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไไม่ด้โอเคครับผมอ่ะหน้าตัวเองนิดนึงนะฮะในฐานะผู้เลื่องกระลูก ห่างเครื่องหนึ <und S 3> ่งเมตรค่ะห่างเครื่องสองฟางค่ะห่างเครื่องสามยาจังค่ะห่างเครื่องสี่มูมูค่ะจะบอกห่างเครื่องแค่หล่ะนะเต้เต้เลยเบสค่ะเบสได้เดี๋ยวฉันชอบขาดอะไรล่ะเฮ้ยสาวโอเคขอเสียงปรบมือให้กับแกงนี้ด้วยค่ะเดี๋ยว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 ยังไม่ให้ไปยังไม่ไปเออให้ตกเลยใส่มันมีอีสองตัวนั่นเองวัน ไปน, ة, นไ affe, Spo Days şey ั่งไม่ได้เรียนมาลองกางมาลงการลองการนานนนนานแล้พวกคุณจะได้มีปลดไหลอันนี้คือประจา์ประจานใจเลยอ่ะไม่คืออะไรขันนัไม่ได้คืนแล้วนะเอออะไรเนี่เอ้ยเดาเดาเดเเธอย วันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่พวกลูกงานวันนี้เป็นสตาฟการแสดงพอเป็นสตาฟการแสดงปุ๊บเนี่ยอัดไม่ให้หนานเอาให้หน้ำใจเออใช่โอกาสสุดท้ายของเราแล้วข้าวมันไม่มาไม่มาเลยเฮ้ยมาดิเราไม่มาไม่ต้องบอกว่าคนนี้เห็นตาเห็นตาแต่เมื่อวานจากที่อยู่ข้างล่างเนาะใช่มวันนี้มีอยู่ข้างบนเป็นไงบ้างคะความรู้สึกที่แตกต่างแปกแปลกแปลกนสวัสดีครับชื่อดีเจฟ้าส์นะครับจากทีมเมมโมรี่ไล์ครับผมเจอต้อจบไปแล้วรับคม วันนี้มาทำไมฮะใครเชิญมาใครเชิญมาคนรุ่นคนรุ่นกันแล้ววะพี่บูพี่บูถู่เหรอแล้วกันยื่อนชื่อยัาพากินยังหายใจไม่ทันอ่ะโอเคนะฮะส่วนนี้เนี่ยคนนี้ยังไงคะสวัสดีครับสวัสดีครับมามาไงมาไงเหมือนกันครับอ่าดิดดิดถอยไส้ตามมาครับผมดิดถอยถอยตามถอยให้ตามมาครับโอเคสวัสดีครับผมกักมครับผมกัมดายกครับสวัสดีครับผมดายกครับ จริงๆเนี่ยสองคนนี้เนี่ยคือเขาก็เคยอยู่ในกองนิชิบอ่ะเนาะเขาเคยไปโซล่าโตมาก่อนปัจจุบันก็ไปโซบุนโซ่อะไรแบบนี้ก็วันนี้แน่นอนนะฮะว่าเขาเลื่อนขั้นแล้วก็ลงกระดานต่อไปนะครับผมแน่นอนรอบนี้นะครับนอกจากสาวๆอันนี้สองเป็นรุ่นใหม่นะครับผมแล้วก็อีสองตัวเนี้ยเนาะ อีกกลุ่มหนึ่งที่อันนี้พี่อยากจะพาดูพีเซนเนาะเป็นกลุ่มที่เติบโตมาพร้อมกับมารุยะเลยะครับบอสักวัโซ่ครับโอเคครั้งแรกละครั้งเดียวพอแล้วเออๆๆๆไม่ต้องบอกว่าเป็นสีสันของงานมารุยะเลยนะถ้าไม่มีโบตเกตเหล่านี้ใช่ไหมใช่ไหมเวทีอันนี้ซองจะสนุกขนาดนี้ได้ยังไงมีคนตกใจว่าบางคนไม่เคยเจอบรรยากาศโบตเกตแบบ แบบดิบๆแบบนี้เชินๆมันมัคุยกันไม่ไม่คุยกันโฟกิงก็มาและแน่นอนนะฮะการแสดงเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าขาดผู้นำท่านผู้นำของเรานะครับของอันดี้ซองเฟนนะฮะเฮ้ยดูแลดูแลหน่อยดูแลหน่อยเร็วๆๆเร็ฮ้ ตองหรือว่ามาโอเคโอเคอันนี้ตัวเองนิดนึงครับไหวไหมเชื่อมูนะครับเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันคืนนี้แล้วกันเราไม่ต้องเอาเฉยย่างอื่นไม่ต้องอะไรอื่นสุดท้ายคุณก็เรียกบูสักพักเรียกซีซ่าสมองเนี่ยล่งแหละซีซ่ามามาไงวะอ๋อโอเคการแสดงวันนี้อะไรยังไงทีมคือยังไงคะในฐานะที่เป็นหัวโปรจริงๆเนี่ย ตอนแรกอ่ะคิดไม่ออกเอาง่ายๆครับครับผมว่าจะทำยังไงดีสำหรับงานนี้นะฮะทีนี้เราก็เห็นว่าน้องฟองชื่อฟองใช่ไหมโอเคสนุกว่าจะอ่านว่าฟองหรือฟ้านวะแกไปชวนเขามาแกจะชวนเขาไม่ได้ได้ยินปกติเรียกพ่อหนุ่มเรียกโชเน้น นายก็เป็นได้นะดีเจลองวิดชโอนั่นอันนี้จริงๆอ่ะต้องต้องต้องบอกก่อนว่าเขาก็เป็นคนที่ฝึกกับพีนัตตี้รถผู้จังที่นัตตี้กันใช่ไหมฮะอันนี้ลูกศิษนตี้อ่ะลูกศิษย์โดยตรงนะครับสายตรงนะฮะสายตรงที่วันตอนเรายเลือดกันมานะคฮะแต่มันบอกว่ามันติดต่อนื้ตี้ไม่ได้เลยตอนเนี้ยโดนอาจารย์เฟ็บินเป็ดบินติดต่อไม่ได้ก็เออว่าลองแนวคลิปใหม่ๆดูแล้วก็อยากให้มีบรรยากาศที่แบบที่มีดีเจมาเล่นแล้ว นักร้องร้องเป็น้อามกับดีเจที่าบางทีก็มีส่วนบ้างต่อเนื่องว่าอะไรบ้างนะครับผมมีคนคอยจัดการก็เลยออกมาเป็นซองนี้แหละครับซองนี้ซองนี้คือซองยังแบทแซยบงบอยไอจกไอจบเธอไม่ยินกับผู้ชายแบทบอยแต่ซองยังแบทแซยังบอยเธอไมเยินกับผู้ชายคุณบอยจนมันไป่เลิกให้มันทำไวเดี๋ยวมันไม่หยุดเลยแหละอ๋อนีกรสิทธิ์ ก็งั้นนะไอ้ก่อนหน้านี้ไม่รีกันสิเลยโอเคก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์อ n น s o n ซองแฟนวินเทอร์ขึ้นมาจริงจริงอันเนี้ยเราเป็นชื่อชื่อจริงชื่อช่วงมันจะชื่อค่ะบอกอันซองโฟเวอร์เดย์่ะพอเราเล่นกันแต่แต่กลางวันมืดแต่ถ้าเราเริ่มก็คือเราจะเป็นอันซองทุกวันไหนแต่แต่วันเนี้ยเราเล่นหลังหกโมงปาลวนไม่ไม่รู้ไม่รับไม่เอา ตั้งไปแล้วก็ตั้งไปแล้วมีคำถามเพียงอย่าเดียวอากาศร้อนอย่างเงี้ยยังกล้าเลือกว่าวินเทอร์อีกเนาะฮะไม่ไม่งั้นไม่ใส่ฮัตลิมิตไปหรอกตองเลเออโอเคเย็นไหมเย็นตรงไหนวะเย็นใจแน่จริงเย็นเย็นใจแน่จริงโอเคมีอะไรอยากจะฝากเป็นข้อความสุดท้ายให้ฝากมาตลอดได้เลยๆให้ ก็ไม่ฝากอะไรครับผมอายุเยอะแล้วครับเก๊จะถอยมาทางนี้ทัไมให้ยืนตรงกก็เดี๋ยวจะถอยมาเพราะว่าเราต้องการที่จะบอกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ก็โดดเกินอายุไปนะอยู่เหมือนกันนะครับอโอเคเราเราคงจะไม่ได้บอกว่าเอ้ยเอ่อที่ติดตามเรานะเราอยากจะให้รู้จักติดตามวคงการซองกันต่อไปนะครับ<อ>แล้วก็รวมไปถึงต้องงองทุกคนที่เป็นเลือดใหม่ที่เราจะมาขับกล่อม สร้างความสุขสนานให้ในงานวันนี้กันวันนี้สนุกไหมครับโอเคนะครับผมถ้าอยากเท่อี่ถ้าอยากเจออีกก็เจอกันมารียครั้งถัดไปนะครับเจ้าสัญญาว่าจะทาความสนุกให้คงที่และดีขึ้นไปครับเจ้บอมโอเคนะครับก็ขอเียงปรบมือดังให้กับพี่ปูและอันดี้อเซโปครับโอเคครับโอเคเดี๋ยวส่งให้ สาวๆครับพยุงลุงลงไปเลยโอเคอ่ะขอบคุณมากๆเลยนะฮะ,อะ<ค>โอเคแบบนี้ล้วขอบคุณวันเกิดด้วยและแน่นอนย,ยังไม่หมด